สวัสดีครับนี่ก็มาพ้อกันกับ เชฟดิวพี่น้อง สำหรับวันนี้เชฟดิวก็จะพามา เที่ยวสูดบรรยากาศ ที่น้ำตกวังตะไคร้นครนายกนะครับ วันนี้ จะเป็นไป ยังไงไปดูกันเลยครับ วันนี้บรรยากาศก็ดีดีมากครับ ฟ้าก็ครึ้ม คนเที่ยวก็เยอะ เด็กๆก็เยอะ ลงน้ำเต็มไปเลย วันนี้ก็มีโอกาส เป็นวันหยุดก็มาพักผ่อนกันนะครับ เชฟดิวก็มากับพี่ชายและพี่สาวครับ วันนี้น้ำก็ยังไม่ค่อยมีเยอะนะครับสำหรับเด็กๆก็ ลงได้ปกติ บรรยากาศเป็นไปยังไงเราก็ ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี้เชฟดิวก็จะ ถ่ายชมวิวดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะครับ น่าคงสนุกน่าดู สำหรับคลิปนี้ กับผมเชฟดิว ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ โปรด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เชฟดิวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ